นะครับขอกราบรัตนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ทุกรูปนะครับขึ้นอาสน์นะครับ ขอกราบรัตนานิมนต์ครับ
นะครับ ตอนนี้นายอำเภอ ชนแดนก็ได้มาถึง ในงานพิธีนะครับ มาเป็นประธานเปิดงาน นะวัดห้วยงาช้างนายอำเภอ ก็ได้มาถึงที่งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสมาของวัด ห้วยช้างนั้นก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ถาวร นะครับจงวัด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 22 บ้านอ่างหิน ครับ ตอนนี้ท่านกำลังเดินทางมานะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่ง นะครับก่อนที่จะ เข้าสู่พิธีการ นะครับ เชิญท่านนายอำเภอ
เจ้าวาดไม่มารับเหรอ
เอาละครับตอนนี้เจ้าคณะอำเภอ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เจ้า คณะอำเภอก็มาถึงที่วัดห้วยงาช้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นประธาน ในงานพิธีนี้นะครับ พร้อมกับ ท่านนายอำเภอนะครับ ก็มาถึงในงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เทียนธูปที่หน้าพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ทุกคนประนมมือนะครับ
ตอนนี้ก็ ท่าน เนวินสังคมานะครับก็มาจุดธูป จุดเทียนที่หน้าพระพุทธนะครับ ท่านนายอำเภอชนแดนนะครับมาเป็นประธาน ในวันนี้นะครับ
นะครับตอนนี้ท่าน
การบูชาพระศีลนะครับ นะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูพร้อมกราบพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สา
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัม
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันตุ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะได้กล่าวรายงานประวัติของ วัดห้วยกระช้างของเรานะครับ กราบนมัสการพระครูปัญญาพัชรธรเจ้าคณะอำเภอชนแดนพระเถระนุเถระ เรียนท่านนาวินสังแดน ท่านผู้มีเกียรติ ข้าพเจ้านายถาวรจงวัด ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 22 บ้านอ่างหินตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ รับฉันทานุมัติจากเจ้าอาวาสวัดห้วยงาช้างหมู่ 4 ให้เป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชน ขอกล่าวรายงานประวัติ วัดห้วยงาช้างหมู่ 4 ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนพอสังเขปดังนี้ 44 หมู่ที่ 4 บ้านห้วยงาช้างตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ได้รับการประกาศตั้งวัดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2558 โดยมีท่านพระครูสุพรรณพัชรสุนทรเจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะ อาสธาพุทธศาสนิกชน ทั่วไปและชาวบ้านห้วยงาช้าง ร่วมกันสร้างอุโบสถ ลักษณะทรงไทยประยุกต์ขึ้นเพื่อเป็น ที่ปฏิบัติทาง ศาสนิกชนของพระสงฆ์ อุโบสถหลังนี้ใช้เงินที่ได้รับการบริจาคของ พุทธศาสนิกชนทั่วไป และเงินของทางวัดประมาณ10 กว่าล้าน วัดเมตร 1 หลังศาลาการประเรียน1 หลังศาลาธรรมสังเวช1 หลังศาลาอเนกประสงค์1 หลัง เมรุ1 หลังกุฏิสงฆ์6 หลังและอื่นๆวัดห้วยงาช้างหมู่ 4ได้รับพระราชทานวิสุง คามาเสมาคาม สีมาเมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 138 ตอนพิเศษ 228 ลงวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2 ชาวบ้านห้วยงาช้าง ตำบลพุทธบาท ข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้จัดพิธีปักเขตวิสุงคามสีมาขึ้น วัดห้วยงาช้างหมู่ 4 ได้รับ พระบรม ราชโองการโปรดเกล้าให้ได้รับพระราชทานวิสุงคามเสมา สีมาโดยเป็นที่สถานที่ที่พระมหากษัตริย์ พระราชทานแด่สงฆ์เพื่อประกอบสังฆกรรมตามพุทธานุญาต เขตวิสุงคามสีมานั้นมีความสำคัญคือ ถ้าวัดใดได้รับพระราชทานแล้วหมายถึงวัดนั้นเป็นวัดที่สมบูรณ์ตามกฎหมายเพราะวัด มีสองอย่างคือ 1. สำนักสงฆ์ที่ยังไม่ได้รับพระราชทาน วิสูงคามสีมา 2. วัดคือที่ได้รับพระราชทาน วิสูงคามสีมาแล้ว วิสูงคามสีมาด้วยความ
ประกาศ สำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง พระราชทานวิสุงคามสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวิสุงคามสีมา ให้วัดที่มีชื่อ ในบัญชีแนบท้ายประกาศนี้ ตามเขตที่กำหนดไว้ในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ ปักหมายเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศณวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่ 1 ประจำปี 2564 ที่ 32 วัดห้วยงาช้าง ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ กำหนดเขตกว้าง 26 เมตร ยาว 40 เมตร ประกาศ ราชกิจจานุเบกษาฉบับประกาศและงานทั่วไปเล่มที่ 138 ตอนพิเศษ 228 งองู วันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2564 สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ตอนนี้ ท่านคณะนายอำเภอก็ได้มาชี้ ปักหมุดนะครับ
สัพพุทธานัง อัคคปโต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุวุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมัง